แอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะปลาดุกกรอบนะคะ ผัดพริกแกงนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวทำกันนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนก่อนนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ นี่นะคะ สวนหลังจากโดนน้ำท่วมนะคะ นี่นะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆบอกมาทำไมเนี่ย มาค่ะ ดูสิคะ ฟ้ากำลังมืดครึ้มเลยค่ะ ฝนกำลังร้อง เอ้ย ฟ้ากำลังร้องนะคะ ฝนกำลังตก <laughs> นี่นะคะ ไปค่ะ เราจะไปเก็บใบมะกรูดอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ฝนมาแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปเก็บใบมะกรูดกันเลยนะคะ ใบมะกรูดสัก 5-6 ใบเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ดูสิคะ มาชมความแห้งแล้ง <laughs> ก่อนที่มันจะตาย นี่นะคะ มาเก็บใบมะกรูดนะคะ นี่นะคะ อ่อนๆ สดๆ ใหม่ๆ จากต้นเลยค่ะ เพื่อนๆ <laughs> อันนี้สดๆ ใหม่ๆ จริงๆนะคะ พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาชมสวนเก็บใบมะกรูดนะคะ เพื่อนๆ หวังว่าจะไม่ว่ากันเนาะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะคะ นี่นะคะ งามมากๆเลยค่ะ ปลูกไว้กินเองนะคะ ข้างบ้านนี่เองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดใบโหระพากันสักกำหนึ่งเนี่ยนะคะ สดๆ ใหม่ๆ อีกเช่นเคยค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาเด็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีกนะคะ เพื่อนๆ ใบมันจะไม่แตกเยอะนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นใบๆของมันเลยนะคะ ก็เสร็จแล้ว นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะคะ <laughs> หวังว่าคงพูดไม่ผิดนะคะ เพื่อนๆ อย่าจับผิดนะ <laughs> ถ้าพูดผิดพูดอะไรไปเนี่ย ไม่ถูกไม่ควรนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ <laughs> เป็นคนรีบพูดนะคะ พูดเร็ว <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้ว1จานใบโหระพา <laughs> ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ เรามาล้างปลานะคะ ปลาดุก อันนี้ล้างไปหลายน้ำละ ซื้อมาจากตลาดนะคะ1 โล ชิ้นใหญ่ๆสวยงามมากๆค่ะ ล้างด้วยเกลือกับน้ำส้มสายชูนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้าง น้ำเสร็จแล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราพักให้มันสะเด็ดน้ำสักครู่นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราก็จะมาทำการเช็ดตัวปลา เฮ้ยไม่ใช่ เช็ดชิ้นปลานะคะ ให้มันแห้งนะคะ เพื่อเวลาทอดมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้กระดาษซับนี่นะคะ ที่เขาขายเป็นม้วนๆประมาณนี้นะคะ <laughs> ใช้บ่อยจนจะหมดอยู่แล้วค่ะ เอามาวางนะคะ แล้วก็เอาปลาวางเลยค่ะ หรือใครจะซับเป็นชิ้นๆไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้วางแบบนี้ก็ได้ค่ะ วางเรียงๆนะคะ ให้กระดาษมันซับน้ำออกจากปลาบ้างนะคะ มันจะได้ไม่เยอะเนี่ยนะคะ วันนี้เราจะไม่ทาแป้งนะคะ เราจะ ทาเกลือ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาซับ น้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ มันก็แห้งแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้เกลือนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นิดเดียวเองค่ะ ตบๆไปข้างละประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเวลาทอดเนี่ยมันจะได้กรอบนะคะ วันนี้เราต้องการปลากรอบนะคะ <laughs> ให้กรอบนะคะ นี่นะคะ 1 จานนะคะ วัตถุดิบ ที่ได้มาทั้งหมดก็มีมะเขือนะคะ มะเขือก็ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พริกแกงประมาณ 1 ช้อนนะคะ เพื่อนๆ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อน ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ที่ไปเด็ดมานะคะ แล้วก็ใบโหระพา น้ำมันพืช น้ำมันหอย ซอสหอยนางรม เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปตั้งกระทะกันนะคะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ
เพราะเราจะทอดปลานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ พอน้ำมันร้อนจัดนิดนึงนะคะ เราก็เอาปลาใส่เลยค่ะ นี่นะคะ ปลามันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทอดปลากันก่อนนะคะ
เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวทอดปลากันแป๊บนึงนะคะ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะทำการลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา 14.30 น.นะคะ เพื่อนๆ แวะเวียนมาให้กำลังใจบ้าน kaeเก๋ Channel กันได้นะคะ หากว่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ นี่นะคะ เวลาเราทอดปลานะคะ เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะคะ <laughs> ปล่อยให้มัน เหลืองๆก่อนนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ คอยเอียงน้ำมันให้มันทั่วกันนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันน้อยไปหน่อยนะคะ นี่นะคะ รอจนมันกรอบแล้วนะคะ เราก็จะมาพลิกปลานะคะ <laughs> นี่นะคะ เหลืองสวยงามมากๆเลยค่ะ กรอบกรอบเลยค่ะ มองก็รู้เลยนะว่ากรอบเนี่ย วันนี้เราต้องการปลากรอบนะคะ ไม่ใช่ปลากรอบนอกนุ่มในเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ถ้ากรอบนอกนุ่มในเนี่ยเราก็จะใช้แป้งนะคะ แต่อันนี้เราต้องการปลากรอบนะคะ ก็จะกรอบไปทั้งชิ้นเลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ตักพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เพื่อนๆ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาทอด ใบ มะกรูด <laughs> ตอนแรกลืมทอด เอามาทอดตอนหลังเนี่ยก็ได้ค่ะ <laughs> ที่จริงมันต้องทอดก่อนที่จะทอดปลาเนาะ มันถึงจะหอมน้ำมะกรูด มันก็จะออกไปในน้ำมันนะคะ แต่อันนี้ทอดทีหลังก็โอเคนะคะ เนี่ยนะคะ พักใส่จานไว้นะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็มาผัดพริกแกงนะคะ เพื่อนๆ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึง ไม่ให้มันแห้งมากไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราโคเล่โคเล่ผัดให้หอมก่อนนะคะ เพื่อนๆ กลิ่นหอมฉุนเลยค่ะ เพื่อนๆ ปิดจมูกเอานะคะ เพื่อนๆ <laughs> มาค่ะ เราก็จะมาปรุงรสเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ นี่นะคะ หอมฉุนเลยค่ะ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสกันนะคะ นี่นะคะ โอ้ โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ เค็มหวานมัน <laughs> เผ็ด โอ้ อร่อย อร่อยค่ะ มาค่ะ เรามาใส่มะเขือก่อนนะคะ ที่บ้านเก๋ๆนะคะ จะชอบมะเขือที่มันสุกนะคะ เราจะใส่มะเขือลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ นี่นะคะ พอมะเขือสุกแล้วเนี่ย มันจะนิ่มๆนะคะ แล้วก็มะเขือมันก็จะไม่ดำด้วยค่ะ ใช้ไฟ ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยปลาดุกที่เราทอดกรอบไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยใบ โหระพานะคะ นี่นะคะ หวังว่าคงพูดไม่ผิดเนาะ <laughs> แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โคเล่โคเล่เบาๆนะคะ เพราะว่าปลามันก็สุกแล้วนะคะ หรี่ไฟลงได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ขอบอก เป็นเมนูสุดแสนจะอร่อยค่ะ <laughs> อร่อยทุกเมนูค่ะ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ เพื่อนๆไม่เชื่อลองเข้าไปรับชมกันได้นะคะ ดูสิคะ สีค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่นะคะมะเขือมันจะไม่ดำนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงในการผัดมะเขือนะคะ ไปค่ะเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ หอม อร่อย ถูกใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เอาไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะปลาดุกกรอบผัดพริกแกงนะคะ เพื่อนๆ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปแล้วก็ให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆตลอดไป อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ